สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับพี่น้อง มาครับมาเอามองต่อครับ มากับพ่อก็ครับ นี่ครับว่า
สวัสดีครับ มาเด้อครับ ดึง
ได้มาพระครับ
หาก็ดึง
แล้วก็ดึงเขามาครับพี่น้อง แต่ข้างก็ไต่เริ่มสั้นแล้วครับพี่น้อง <laughs> หนาวแห้งครับ ตอนแรกก็ห้อนอยู่นะครับลงน้ำไป ต้องดึงต่ำๆครับเพราะว่า เพิ่นจะติดเผาบ่พ่อ
เขาเผา
เพิ่นจะเขาเผาครับแต่ ต่ำตาบ่ค่อยต่ำครับพี่น้องส่วนมากจะอยู่เผาครับ นี่ครับพี่น้องปวดปลาครับ โอ้ยเสียงยังครับพี่น้องยังบ่คืนนี้ครับปุ่น เห็นแต่เหือครับ ได้บ่เถอะ
ฮะ ติดปะ
กำลังดึงเถอะเด้เริ่มติดแล้วเถอะ ติดแล้ว
หอยหลายหลายเถอะ
นี่ครับตัวหนึ่งครับ
ถึงทางออก นุ่ยอ้วน
โอ้หอยว่ะหอย สองใจตาไปครับ
จะมียาเนาะ ถ้าไม่มียามางมหอยไปอยู่ครบครอบครัว ถ้าไม่ยาบ่เอาหลานนี่ มางมหอยซอยกันเล่น
นี่ครับพี่น้อง ก็ค่อยติดขึ้นมาเรื่อยครับ ต้องให้ดึงมันก็ค่อยดึงครับนี่ ติดเผากว้างมันครับ ต้องดึง ปกติต้องดึงสองคนครับผู้หนึ่งข้างงมปะหอยครับพูน
งมหอยมาเป็นกิโลเลยเด้อ
นั่นครับโอ้ คุณครับหอยกับติดครับปลากระทึกปลากำลังถึกเหรอ
ถือว่าเถอะ
ถึกอยู่ เริ่มถึกแล้วครับ
พ่อพูดไหวปะ งมหอยก็มันสิบ่ได้ขอขา
สองพี่น้องติด
โอ้ มันสลี เชอรี่หอยใหญ่ยักษ์
โอ้นะครับทองตาแล้วก็ไหลแล้วครับ ติดดีครับนี่ ดึงมาเรื่อยๆครับพี่น้องมานี่
โอ้
ปกติมันลากไปอยู่บ้านเฮียนะครับตรงกลาง
ถูก
ปลาเงี้ยมันมาต่ำครับเฮียก็ไม้ครับ โง่นี่ครับพี่น้องเบิ้ง
โอ้
กาหน่อยครับ
ฉันจับได้ป่าดีดิ
ดึงยีครับ มาขึ้นอยู่ปะเถอะ
หอยตั้งหลายพุ่นน่ะหน่วยไงสวัสดีค่ะ พุ่นน่ะอุ้ยยังมุม อีอีอี
นี่พ่อปลา
มุมเนี่ยมาเกาะตา เกือบตอดตา
ดึงมาเรื่อยๆครับพี่น้องนี่เหลือหลายครับ เพิ่นก็อยู่ท่อน
เออให้หอยพี่น้องเบิ่งได้สินได้
โอ้หอยก็ได้หลายครับพี่น้อง
หอยก็ได้หลายแหง
ครับ
เต็มลำเรือเลย
อันนี้ปลากระถือครับนี่ นี่พี่น้อง
สนนี่ มันเป็นมันสิหลักเลยหอย
เดี๋ยวกำลังดึงมาเถอะ
อย่างนี้เถอะ ดู อย่างนี้ ขันมาตายโอ้โหมาตายไปละ ดูพี่น้อง
ปลากระติดครับ หอยกระห้องครับนั่นหอยกระห้องปลากระติดครับ
<laughs> คุณน่ะมีตัวใหญ่ๆอ๋อ
ระวังกระเป๋า
ปลาก็ได้หลาย
ปลากระติดครับ
เอาเรือข่อยขึ้นไปขวาง อันนี้เหอะแล้วได้หอยแล้วนะเธอเนาะ
ดึงหัวมันครับ สาวมองไปกันครับ ต้องมีคนดึงใส่พร้อม <laughs> ติดครับเรื่อยๆครับปลากาปลาขาวครับ
โอ้ยโอ้ย
แล้วมาอยู่หากินครับพี่น้อง
เนื้อน่ะสิหลายเด้อเนาะ งมหอยต่อพี่น้อง
ดึงสาวมาอีกครับ
ไม่ใช่
น้าไปงมหอยต่อยนะพี่น้อง
<laughs>
เนี่ยปลาครับเงานี่สองสาม
หอยมันมักต้นไม้เถอะ ไปงมคืนโน้นพุ่นดีกว่าแบบนี้ ทั้งนี้พวกใคร เนี่ย หอยมักต้นไม้นะ มาซ้อมเบิ้งนี่ ต้นไม้สิ
โอ้ติดแล้วพุ่นติดไปวะ ไปต่ำอยู่ไปเฮ้ยปากกาครับปลาขาว
หอยเชอ เชอ
สาวมาเรื่อยๆครับพูนปลาติดอยู่ไปกลางๆนั่น
มาเด้อพี่น้อง
พุ่นครับ พุ่นยังงมไปอีกครับ
โอ้หลาย <laughs> มาค่ะคุณน่ะหลายหลาย
ไป ใส่เพิ่งยักษ์ครับพี่น้อง ถืออยู่ เดี๋ยวก็ปลดครับพี่น้องดึงขึ้นกันครับ ขาว เริ่มแล้วครับเริ่มมาขอดกลางนะครับ ปลาตัวงามๆครับ เอาประตูของไก่นะพ่อตรงนี้ปองกลางเลย ไอ้พ่อ มันมาปองกลาง เบิ่งปลาครับ ถือเรื่อยครับค่อยๆถือมาครับ เริ่มติดแล้วครับ ปากกาออกยากเพราะปากกาง่ายเนาะเป็นต่ำเผาแล้วก็แล้วเนาะ อีกครับ <laughs> ดึงมาเลยครับติดเรื่อยๆครับ ได้สาวครับ พูดกันก็มาเลาะใส่มองกันครับ คุณครับเงานี่ มันก็ติดปลาคุณ ยังติดหลายครับพี่น้องเงานี่ ติดแล้วครับติดแล้ว
หยุดกันนะ
รถครับ มันติดเผากอเผา ขาวครับงาม โอ้ ตอนเปล่าครับ ได้หลายแล้วครับพุ่นนะ ได้หลายอยู่เถอะ ไปครับพี่น้อง ติดเลยครับบัดนี้ ตัวหนึ่งครับ ดูด้วยอ๋อนี่
ส่วนนี้หอยเชอรี่จะหลายเนาะ
ติดเลย ตาปลาขาวครับ เกือบรุดแล้วนะ
<laughs> หางไหนกันหางไหนกัน ตรงนั้นก็ฮือตรงนี้ก็ฮือ
โอ้ติดลายเลย นี่ครับพี่น้อง
เขาใส่ไว้โดนแบบเนอะ น้ำมันใส่ไว้โดนเนาะ
มุมนี้พี่น้อง
ผงสิ ผงสีหอยนี่ โอ้ย จับปลาจับปลาได้จับปลาได้ปลายัง เยอะ งมปลาได้ งมปลาได้ ปลากระเดิดมันไปอยู่ในนี้เหรอ ผงนี่คือหอยหลายกัน
ติดดีนะครับ
แต่มันเป็นผง อยู่ผงนี่
โอ้ปลาขาวสอง ปลาขาวนี่
ลงมาลงมาลงมา น่ะ
พามาโอ้โห สดๆดีครับพี่น้อง
กินมือ
สดมันตุ่ม
นี่ตัวนึง
มันตุ่ม ปลาขาเนาะ ปีนี้ไม่ค่อยได้ปลารถไหลไหม
ไปครับพี่น้อง เบ็ดแล้วครับวันนี้ เบิ่งผลปลาเขาครับ
มึงผลปลาเด้อค่ะ
ไปยังก็
ปลาข้อคือปลาดุกถือโอ้สุดว่าเดี๋ยวบ้านี่อีหลี
ไปครับนี่ได้หอยกระไรแล้ว
หอยกระเด็นหลายพี่น้อง
ตามกันนะ
ตาเสเหลือกันนะคะมุมหอยจะบาดกัน โอ้
หอยอะไรอยู่
ปลาน่ะ เอาหอยแย่เอาไว้ก่อน โอ้หอยจะเสริมเด้อค่ะ หอยจะเสริมพี่น้อง ลายแห้ง ปลามีแต่ตัวงามเนาะเถอะเนาะ
แม่นเถอะ
พี่น้องมาดูค่ะ
สดๆครับ
ไปงมหอยจากเบิดก่อนค่ะมันจะไม่ได้ขายเด้พี่น้องงมหอยอีกกันค่ะ
ไปครับ
ปลาไว้นี่ ถ้าว่าคืนไปสนนั่นน่ะหอยเชอรี่หลายหลายดิ
แต่ยินนี่หอยน้อยใหญ่หลาย
แต่ว่าหอยนึกหอยจูบบ่มีอันน่ะแต่อันน่ะ
อยู่นี่ล่ะจะหอยจูบหลาย
ฮะ
อยู่นี่ล่ะหอยจูบหลายมันจะน้อยใหญ่
อืม เมื่อหันน่ะหอยเชอรี่หลาย นี่หอยจูบไม่ได้หอยจูบอีกแล้ว หอยเชอรี่กับมาก ว่าเป็นบ่มาเนาะเนาะ ว่าเป็นมาหอยเชอรี่คนนี้ข่อย เอ้ยน่ะงมปลาได้อีกแล้วพุ่น มึง น่ะอีหลี
ไปยัง
ขาว มือหมาน ไปค่ะไปงมหอยงมกันกันพี่น้องโอ้ยโอ้ย
ไปพุ่นครับพี่น้องย่างลุยน้ำพุ่นไปครับ เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง
หนาวละคันฉันขึ้นน้ำฉันจะแห้งหนาวนี่เธอ
ได้หลายปะ
นี่สวยนะ เนื้อของมันนี่พี่ นี่ไงพี่ดิ นะ หาพี่น้องมาลุยหอยนะนี่คุณน่ะเนื้องาม มันอยู่ใต้อันนี้นะมันต้องขนก่อนนี่อีแบบ เห็นปะ มือเขานี่ยังบ่ถือ มันต้องเคลียร์หญ้าก่อน พร้อมปะทะมือเขาแล้วเขาก็จะเห็นหอย นั่นน่ะมันต่ำละแต่ว่ามันสิเวิร์นเพราะว่าหอยมันฟู มันต้องเติม ต่ำก่อนนะ นั่นน่ะเห็นปะ ว่าหอยมันสิฟูเอาเรือกัน
บุเบิกป้างเดียว
<laughs> มันตามพี่น้อง
นั่นก็
โซนนี้มันจะ อันนี้เอาหอยเชอรี่บ้าง มาโซนนี้ อ่ะพอ
นะครับ
งมคืนไปเสียงคุณหลับนะ
เฮ้ยตีลังกาเรียนท่าน้ำ
โอ้ โอ้
ยังผมหอยเชอรี่ป่ะ
หอยจูบกันใหญ่ปะ ดูค่ะ
หมานมา
แม่มางมซอยกันไหม
นู่นครับ
อันนี้ป่าค่ะ ป่าไว้นี่ก็น่าเธอเนาะ
เอาไปก่อนหอยก่อน
เดี๋ยวหอยออกกัน เพราะมันขายรวมกันบ่ได้เนาะเธอเนาะ ขายรวมกันบ่ได้ค่ะต้องผลงานเมื่อนี้ คุณเธอเต็มลำเรือเลย
แต่หอยมาทำมื้อนี้
แต่หอย ถ้ามันมีเวลางมนี่แหละค่ะงมจนหมดมือนี่ งมจนหมดมือ เตะน้ำเย็นๆนี่ หมดมือเลย อันนี้หอยจูบหอยเชอรี่พุ่นนะ
กล้อง
อันไหนคัดแยกหน่อย ว่ามันสิหมดบ้าง เฮ็ดงานโรงงาน เขาเฮ็ดงานโอ้ยตายแล้วเลย เขาเฮ็ดงานโรงงานหอย นี่ งานโรงงานหอยอุ้ย โรงงานหอยดูหอยพี่น้อง โอ้หน่วยไงนี่ว่าเป็นหอยอันนั้น ว่าแมน โอ้ย มาเสร็จแล้ว โอ้หน่วยไงเนาะ หน่วยไงหน่วยไงหน่วยไง นี่เก็บเอาอยู่ ย่างเก็บเอาก็ได้ เพราะน้ำมันตื้น
นี่ฟองผมเลย นี่หอย นี่หอยน่ะ หอยสลีนี่
ใส่
นี่นี่
นี่วะ
นี่หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งเอาหอยจูบใส่ไปเนี่ยเถอะ
หน่วยใส่
นี่พี่น้อง
ว่าเป็นเลี้ยงไว้นะเต้
<laughs>
ไม่เอาออกเลย
ว่าจะเจะของมันหอย ว่าจะเจะของมันหอย นั่นน่ะมีแต่หอยเน่าหมด
หลายครับผม
มีตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้อง
หลายครับผม
ฝีมือล้วนๆค่ะ ฝีมือล้วนๆการงมหอย ข้างนอกสูบหนองใครนี่เนาะเธอยังเก็บง่ายอยู่ อันนี้เขางมเอา มาล้างกันได้ไปเถอะบุตรนึง
นี่ครับล้างไปพร้อม โอ้ยหลายอยู่เนาะ
หลายอยู่ สิบ่ได้จัด หาถุงใช่ปะ เนาะ
แม่นได้หาถุงก็โอเคครับ
หาถุงก็ได้ร้อย หอยนั่นอีก
นี่ปลาครับเรียบร้อยครับ ทั้งปลา
นี่แหละค่ะผลงานมื้อนี้พี่น้อง หอยเครื่องถังอยู่ค่ะถ้าไม่ก็จะได้ถังหนึงเนาะบวกกับหอยนี่น้ำเนาะ
แม่นครับนี่
หอยนี่อีกถังหนึงปลาเขาค่ะพุ่นนะพี่น้อง ปลาไหลมองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
ไปกันเด้อไปไหนพี่น้อง